มื้อนี้บ่าวอิสจะมารีวิวเรื่องรถบ่าวอิสครับ เกียร์กระตุกแล้วกระตุกอีก สิกระตุกอยู่เกียร์ 2 เกียร์ 3 นี่แหละครับ มาหลายปีครับ 2-3 ปี แต่บ่าวอิสบ่เคยได้เช็คเบิ่งจักเทื่อ ก็ไปเข้าศูนย์อยู่ครับ ศูนย์ก็บ่สามารถซ่อมให้บ่าวอิสได้ บ่าวอิสก็เลยไปเบิ่งอยู่เพจหนึ่งครับ เพจเรื่องซ่อมเกียร์ออโต้นี่ครับ ก็เลยได้ไปศึกษาเบิ่งว่าเป็นหยังเกียร์คือกระตุกกระตุก ระบบสายไฟบ่าวอิสก็ไปเสียบโน้ตบุ๊กเบิ่งอย่างดีบ่เป็นหยัง ระบบสายไฟเกียร์ก็บ่เป็นหยังครับ บ่าวอิสก็เลยมาเบิ่งตัวไอดีคูลเลอร์มันครับ นี่ครับ หม่องซึมอยู่นี่ครับ ตัวนี้บ่ครับสิเฮ็ดให้เกียร์บ่าวอิสกระตุกตึกตึกตึกอยู่ ย้อนอากาศมันเข้านี่บ่ครับ มันรั่วมันฟิว แต่ตามที่ผมเบิ่งคลิปก็ตรงนี้แหละครับ เขาสิเปลี่ยนเกียร์กันตัวละแสนสองแสนก็ย้อนตัวนี้แหละครับ ท่อไอดีออยล์คูลเลอร์นี่แหละครับ ครับ รถบ่าวอิสก็ออลนิวครับ เครื่อง 2005 ครับ เป็นมานี่น่าจะ 3-4 ปีนะครับ เบิ่งมันสิหายบ่ บ่าวอิสก็ขันเพิ่มขึ้น ขันบ่แน่นก็สิอาจจะเป็นน้ำมันติดปะเก็นนะครับ โอ้ อันกาวติดปะเก็นครับ มาติดใส่ คิดว่า ก็ซั่นก็สิเปลี่ยนใหม่เลย มันสิหายบ่ แต่ตามที่ผมเบิ่งคลิปมา เขาก็บ่ได้ปิดเด้ครับ เขาว่าหายครับ เปลี่ยนท่อไอดีนี่หายเลยเขาว่า อยู่จังหวัดใดนอที่ผมเบิ่งอะ น่าจะเป็นอุดรมั้งครับ อุดรหรือนี่แหละครับ เขาก็จบก็เล่าหลายหลายคนอยู่นะครับ ร้านนี่เขาก็บ่ปิดครับ เขาก็รีวิวผมเบิ่งแหละครับ เขาก็บอกเขาบ่ได้ปิดเลยครับ บ่ได้ปิดเลย ขนาดช่างศูนย์ยังบ่ฮู้นะครับ ตัวนี้มันเป็นร้านซ่อมเกียร์โดยเฉพาะครับ เขาจะรู้อาการของมันนะครับ ผมก็เฮาก็ฮู้นะครับ เบิ่งหลายๆครับ เบิ่งหลายๆหม่องแล้วเอามาเบิ่งอาการรถเจ้าของครับ เบิ่งมันจะหายบ่เด้อครับเด้อ สิหายบ่หายสิลองเบิ่ง เดี๋ยวฝนเซาตกครับ บ่าวอิสสิไปลองเบิ่ง สิบ่ได้เสียเงินนะครับ เข้าศูนย์หลายเทื่อสองเทื่อแล้วครับ เข้าศูนย์สองเทื่อแล้ว ไปเช็คสองเทื่อล่ะ ก็บ่สามารถแก้ไขได้ ผมก็ถามอยู่ว่ารถรุ่นนี้มีเกียร์กระตุกบ่ มันสิหายบ่ มีบ่ เขาบอกว่าบ่มีนะครับ ออลนิวรุ่นนี้ ปกติ ครับ โอ้ยดี โอ้ย เอา คันมันหายก็แปลว่าบ่าวอิสคำถืกหม่องเด้อ คิดว่าสิบ่ได้เสียเงินไปให้ร้านช่างเพิ่นซ่อมให้ คิดว่านะครับนะ เพราะมีน้ำมันเยิ้มเลยอะ ผมเบิ่งสองสามคลิปของลาวแล้วครับ ร้านเนี้ยก็โอโต้เกียร์หยังนี่แหละครับ ของอุดรมั้งครับ สึกว่าจบที่ลาวก็หลายรายอยู่ครับ เก่งเติบอยู่ผมเบิ่ง เอา ครับ ถ้ามันหายจั่งสิมารีวิวให้เบิ่งอีกเด้อครับเด้อ สำหรับบ่าวอิสสิได้เสียเงินพันบ่ เข้าศูนย์ก็หลายเที่ยวแล้ว เอา ครับ บ่ได้ค่อยได้เช็คเบิ่งรถปานใดครับ ไปร้อยเอ็ดมาบางหันนี่ก็บ่ได้เบิ่งเลย สังเกตเบิ่งเกียร์คือกระตุกแฮงแท้ มันแฮงกว่าเก่านะครับ แต่แท้มันรั่วกว่าเก่าผมว่า ฮะ ครับ สิไปลองเบิ่งครับ สิลองเบิ่ง มันสิหายบ่ สิได้เสียเงินเพิ่มหรือแนวใดครับ ครับ สวัสดีครับ